กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับช่วงแรงๆนะครับ ตอนนี้กับเวลาประมาณนะครับ 16 นาฬิกานะครับ4 โมงกว่าๆนะครับ มาพบมาเจอกันช่วงแรง นะครับ หลังจากช่วงเช้าภารกิจผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็คือประชุมสัญจรนะครับ ผู้นำชุมชน นะครับ ก็เพิ่งเสร็จแล้วก็ งานขาวดำนะครับ ถือว่า ต่อเนื่องกันเมื่อวานนี้ก็ไปส่งสการนะครับ เมื่อวานนี้ส่งสการอีกท่านหนึ่ง และก็ช่วงเช้านะครับ ประมาณ 6 นาฬิกา 30 นาทีนะครับก็มีการสูญเสียอีกศพหนึ่งนะครับก็เลย เหตุให้ภารกิจ หลายอย่างนะครับ แต่ ก็ต้องหาเวลานะครับ มาพบมาเจอกับ FC คุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้แอดวิไลนะครับเมื่อคืนนี้ นอนดึก นะครับคำนวณตัวเลขแนวทางนะครับที่เกินไปช่วงเช้า หลังจากแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ ปู่594และก็เมนิดนะครับ ก็เกินไปนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับของวิไลให้โชคนะครับของแอด จะปล่อยเป็นชุดล่างก่อนนะครับเดี๋ยวชุดบนค่อยเอานะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะคำนวณให้นะครับช่วงแรกนี้ เราเอาชุดล่างไปเบิ่งกันก่อนนะครับ นี่เป็นตัวอย่างงวดที่ผ่านมานะครับ วิ่ง 7 กับ 5 ล่างอย่างเดียวหลัก 17 นะครับ หลักหน่วยมี 5 2 0 ก็เลยเป็นที่มาของ 75 72 70 แนวทางแตกนะครับ แนวทางแตกคือ ล่างคือ 77 นะครับ แอดวิไลมีความเชื่อแบบนี้นะครับสำหรับสูตรเจ้าของเอง ก็คือ ถ้าเลขบ่เบิ้ล77 นี่ งวดที่ผ่านมาครับ 1 ตุลาคมนี่แอดวิไลว่าบอลอดแอดวิไลมั่นใจปานนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเหตุนะครับ ก็เลยแนวทางแตกเบิ้ลนะครับ 77 นะครับ75 มีนะครับ72 มี 70 มีนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้พลาดโอกาสนะครับ เลขวิ่งหลัก 10 มานะครับ 7งวดนี้ แอดวิไลมีความมั่นใจ นะครับ ชุดจับคู่แตกชั่วแน่นอน นะครับ100%แน่นอนนะครับ งวดที่ผ่านมาถาบเบิ้ลนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ FC เขากับว่ากันนะครับ แนวทางนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้มันก็ถือว่าหักปากกาเซียน หลายสำนักอยู่นะครับ มาติดตามกันต่องวดนี้ นะครับคือ 16 ตุลาคมคุณพ่อคุณแม่นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ แอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ ใช้เวลาไม่โดนไม่นานนะครับ เริ่มจาก เลขวิ่งกันก่อนนะครับ ลืมเขียน นะครับแป๊บเดียว หมึกแห้งนะครับ วิไลให้โชคนะครับ สำหรับ FC ที่ ล่อตัวเลขแนวทางจากทางฉบานะครับเดี๋ยวแอดวิไลก็ติดต่อไปแล้วว่าให้ฉบา ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ เดี๋ยวคงได้นะครับรอ นะครับ ครับแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนักคำนวณทุกสำนักนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไล ได้นำเสนอฝาก FC ทางช่องกันขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกสำนักเลยนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ครับวิไลให้โชคชุดล่างนะครับ ชุดล่างเอาชุดล่างไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดบนเดี๋ยวแอดวิไลจะคำนวณให้นะครับทองนี้ก็ ออกพรรษาลาพระเจ้าก็ถือว่าภารกิจหลายเลยนะครับงานบุญกฐินเยอะมากนะครับ จากใดก็ต้องมาพบมาเจอกับ FC คือเก่านะครับวิ่งนะครับ งวดนี้นะครับแอดวิไลคำนวณออกมาได้9กับ0นะครับสำหรับชุด ล่างนะครับ9กับ0ติดนะครับ ติด มาเบิ่งกัน ติดได้9 0 1นะครับ9 0 1นะครับนั่นคือเลขติด วิ่ง9กับ0นะครับ ชุดล่างอย่างเดียว มาเบิ่งชุดจับคู่กันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ จับคู่ครับ96 97 98 0 6 0 7 0 8จับให้เป็นชุดเต็มคือเก่านะครับต่อไปครับ1 6 17 18 ตัวกันครับ 1 ชุด กันที่ 09 โอเคครับ เรียบร้อย นี่คือชุดเต็มของวิไลให้โชคนะครับ เป็นชุดล่างนะครับ FC แคปหน้าจอกันเลยครับ ครับขอทวนนะครับ วิ่ง 9 กับ 0 นะครับ วิ่ง 9 กับ 0 นะครับ เด่น 0 นะครับ 9 เป็นตัวรอง หลัก 10 901 เด่นที่ 0 ครับ จับคู่ครับ 96 97 98 06 07 08 16 17 18 กันที่ 09 แอดวิไลจะวงกลมให้นะครับมาเบิ่งกันว่าแอดวิไลจะวงกลมให้เป็นตัวใดนะครับ วงกลมครับขอวงกลมให้ FC 3 คู่นะครับ วงกลมให้ 3 คู่นะครับ 07 ครับ 08 แล้วก็ 06 ครับ 3 คู่ครับ 06 07 08 นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีแอดวิไลสรุปให้นะครับ ช่วงแรกของวันที่ 9 ครับมื้อนี้สรุปวันที่ 9 68 ครับเรียบร้อยครับแคปหน้าจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า FC คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ ชุดล่างนะครับแอดวิไลอธิบายแล้วนี่คืองวดก่อนถ้าบ่เบิ่นนะครับ FC แอดวิไลว่าบ่พลาดแน่นอนงวดที่ผ่านมาวิ่ง 7 กับ 5 หลัก 10 ได้ 7 นะครับ เพียงแต่ว่าหลักหน่วยเฮ้าติด 520 ถ้าไม่เบิ้ลครับคิดว่าตัวที่แอดวิไลวงกลมให้แน่นอนนะครับบ่พลาดงวดก่อน แต่แนวทางเบิ้ลก็เลยเฮ็ดให้พลาดโอกาสหักประกาศเสียนไปนะครับเอาบ่ว่ากันงวดนี้สุขๆมันๆร่ำรวยกันสุขสุขคน สวัสดีครับ